เมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาของวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครค่ะได้รับแจ้งเหตุชายคลุ้มคลั่งปีนขึ้นที่สูงบริเวณร้านเอกชัยการช่างถนนเอกชัยซอย 3 ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์เข้าตรวจสอบพบชายถอดเสื้อนะคะใส่กางเกงขาสั้นเดินวนเวียนไปมาอยู่บนกำแพงปูนซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คนรู้จักนะคะก็ได้ช่วยกันเจรจาให้ลงมาทั้งมีการเปิดวิดีโอคอลให้คุยกับทางญาติที่อยู่ต่างจังหวัดแต่ชายคนนี้ก็ไม่ยอมสงบนะคะจนสักพักก็ได้ปีนขึ้นไปบนหลังคาห้องเช่าซึ่งสูงประมาณ 6 เมตรนั่งอยู่สักพักค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เจรจาพูดคุยอีกครั้งจนในที่สุดชายคนดังกล่าวก็ตัดสินใจลงมาเองโดยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการเจรจาค่ะจากการสอบถามเบื้องต้นนะคะทราบว่าชายคนนี้ชื่อนายเล็กอายุ 35 ปีสัญชาติลาวมีอาชีพรับจ้างทั่วไปอยู่บริเวณดังกล่าวโดยก่อนเกิดเหตุก็ได้ไปดื่มเหล้ามานะคะพบอีกทีก็เห็นนั่งอยู่บนหลังคาแล้วนอกจากนี้ยังทราบว่ามีเมียที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นชาวลาวนะคะกลับบ้านไปต่อบัตรประชาชน 2 เดือนแล้วแล้วก็ยังไม่กลับมาก็อาจจะเป็นสาเหตุให้เครียดได้โดยนายเล็กได้บอกว่าที่ตนขึ้นไปอยู่ข้างบนนะคะก็เพราะว่ามีคนมาขู่ฆ่าตนทำให้ตนต้องหนีขึ้นไปบนหลังคาซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะพบว่านายเล็กเมาเหล้าแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตทำงานซึ่งถือว่ามีความผิดหลบหนีเข้าเมืองจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนก่อนจะทำการผลักดันออกนอกประเทศต่อไปค่ะ